ค่ะ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้ลักษณะของสิ่งมีชีวิตกับครูนุ้ยไปแล้วนะคะ วันนี้ครูจุ๋มเองก็จะมาให้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์และโทษจากสิ่งมีชีวิตนั่นเองค่ะ เราได้ประโยชน์จากสิ่งมีชีวิต เช่น สัตว์เป็นอาหาร ใช้เป็นอาหารนะคะ ใช้เป็นแรงงานและความเพลิดเพลิน ส่วนพืชใช้เป็นอาหารและที่อยู่อาศัยของสัตว์บางประเภทค่ะ และโทษจากสิ่งมีชีวิตนะคะ เช่น โทษจากสัตว์และพืชที่มีพิษ เช่น งูเห่า และวันนี้ครูจุ๋มนะคะ ก็มีนิทานเรื่องชาวนากับงูเห่า มาให้เด็กๆฟังกัน ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ
นิทานอีสปเรื่อง ชาวนากับงูเห่า เช้าวันหนึ่ง ณ ท้องทุ่งนาแห่งหนึ่ง มีต้นข้าวสีทองเหลืองอร่ามเต็มท้องทุ่ง พร้อมที่จะทำการเก็บเกี่ยว ท่ามกลางอากาศที่หนาวเหน็บ ชาวนาคนหนึ่งได้ออกไปทำนาอย่างเช่นเคยทุกวัน ระหว่างที่เขากำลังเดินไปนาเพื่อจะเก็บเกี่ยวข้าว ก็เหลือบไปเห็นงูเห่าตัวหนึ่งนอนขดตัวแข็งทื่ออยู่เพราะความหนาว ชาวนาเฝ้ามองดูมันและรู้สึกสงสารอย่างจับใจ และพูดขึ้นว่า โถ เจ้างูน้อย คงหนาวมากสินะ น่าสงสารเหลือเกิน ด้วยความที่เขาเป็นคนมีใจเมตตา จึงได้ก้มลงอุ้มเอาเจ้างูเห่าตัวนั้น มากอดไว้ในอ้อมแขนเพื่อให้คลายหนาว เมื่อเจ้างูเห่าได้รับไออุ่น มันก็ค่อยๆรู้สึกตัวขึ้นมา มันก็ฉกเข้าที่แขนของชาวนาทันที แล้วก็รีบเลื้อยหนีไป ชาวนาล้มลง และทนพิษของงูเห่าไม่ไหว จึงสิ้นใจตายในไม่ช้า
ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ หลังจากที่เด็กๆได้ฟังนิทานเรื่องชาวนากับงูเห่ากันไปแล้วนะคะ แล้วครูจุ๋มเองมีคำถามชวนคิดมาให้เด็กๆช่วยกันคิดนะคะ ค่ะ เราไปเริ่มฟังคำถามกันเลยนะคะ ในนิทานเรื่องนี้มีสัตว์ชนิดไหนบ้างคะ ติ๊กตอกติ๊กตอก ถูกแล้วค่ะ งูเห่านั่นเองค่ะ อีกคำถามนะคะ ถ้าหากเป็นเด็กๆ เด็กๆจะทำอย่างที่คุณลุงชาวนาคนนั้นหรือเปล่าคะ ค่ะ ถ้าเป็นคุณครูจุ๋มนะคะ คุณครูจะไม่เข้าไปช่วยเหลืองูเห่าตัวนั้นด้วยตัวเองนะคะ จะเรียกให้ผู้ปกครองหรือผู้เชี่ยวชาญเข้ามาช่วยจับงูเห่าค่ะ เพราะยังไงก็ถือว่างูเห่าเป็นสัตว์ที่มีพิษนะคะ เด็กๆ และเด็กๆไม่ควรเข้าไปใกล้นะคะ เดี๋ยวเราไปพบกับกิจกรรมสร้างสรรค์กันต่อเลยนะคะเด็กๆ
กิจกรรมสร้างสรรค์ในวันนี้ครูแปมจะมาทำพิมพ์ภาพจากวัสดุธรรมชาติค่ะเด็กๆ อุปกรณ์ก็จะมีดังนี้นะคะ สีน้ำค่ะ พู่กันค่ะ ใบไม้ค่ะ และใบงานค่ะ เอาสีน้ำนะคะ ทาลงบนใบไม้เลยค่ะเด็กๆ ครูแปมจะใช้เป็นสีเขียวนะคะ และแปะลงบนกระดาษเลยนะคะเด็กๆ เสร็จแล้วค่ะเด็กๆ ใบงานของคุณครู ภาระงานในวันนี้ให้เด็กๆพิมพ์ภาพจากวัสดุธรรมชาติให้สวยงามตามจินตนาการนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ